สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยักษ์อยากเล่านะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ story ในโลกของลูกหนังครับนำมาเล่าสู่กันฟังแบบเรียบง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ พี่เล่าให้น้องฟังน้องเล่าให้พี่ฟังเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังครับ แบบสบายๆครับ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของโอ้โหดราม่าหนักหนาอะไรขนาดนั้นครับ แต่พยายามครับหาแง่มุมหรือประเด็นที่มันแบบ สามารถส่งต่อได้ครับ ส่งพลังบวกได้ครับ เพราะใน โลกของเราทุกวันนี้นะฮะก็ต้องเข้าใจว่า มันหันไปทางไหนมันก็มีแต่เรื่องเครียดๆนะครับ บ้านเราก็ยังหนักหน่วงกันอยู่ก็ขอให้ คลิปตรงนี้มันอาจจะเป็นกำลังใจสักก้อนเล็กๆแล้วกันครับส่งให้ทุกคนให้ สู้ชีวิตกันต่อไป นะฮะเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะฮะ ส่งกำลังใจกลับมาให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับช่องผมนะครับ YKDD ยักษ์แดงนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศนะฮะ มันก็มีหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับอิตาลีอังกฤษโอ้โหถูกยกย่องอยู่แล้วครับว่านี่แหละคือคู่ชิงในฝันที่น่าสนใจครับ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวงนะครับหรือ เดนมาร์กหลายๆคนก็พยายามเอาใจช่วยครับว่าเฮ้ยมันมี story ที่โดดเด่นนี้นะครับจากเริ่มต้นแบบสูญเสียแม่ทัพคนสำคัญนะครับคริสเตียน เอริกเซนไปหรือไม่ชนะเลยใน2เกมแรกกลับมาชนะใน นัดสุดท้ายของรอบแรกนัดลุยมาถึงรอบรองชนะเลิศ บางคนคาดฝันว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น เทพนิยายอีกครั้งหรือเปล่าหลังจากที่เดนมาร์กเคยทำได้เมื่อปี 1992 นะครับ แต่แปลกครับใน4ทีมนี้นะครับ สเปนถูกพูดถึงน้อยสุดเลยครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผลงานโดยรวมที่ผ่านมาไม่ค่อยมีใคร ไว้เนื้อเชื่อใจหรือเปล่านะฮะ คือยิงไป12ประตูนะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเกมที่เจอกับสโลวาเกียเนี่ยก็5ประตูนะครับแล้วก็โครเอเชียอีก5ประตู คือแม้ว่าจะยิงเยอะครับ แต่ว่าความเฉียบคมหรือ ภาพจำของแนวรุกของสเปนมันก็ยังไม่ได้ถูกยกย่องอะไรขนาดนั้น อัลบาโร โมราต้าก็ยังโดนบ่นเหมือนเดิม เกราโมเรโนก็ยังโดนบ่นเหมือนเดิมนะครับ คือสเปนเป็นทีมที่มีนักเตะทำประตูได้ในทัวร์นาเมนต์นี้ถึง6คนนะครับ ถือว่า สูงเลยล่ะนะครับมีมากหน้าหลายตามากเพียงแต่ว่าความดุดัน หรือความสวยงามหรืออะไรเงี้ยภาพจำที่เรามองเห็นสเปนเนี่ยมันดู ลดน้อยถอยลงไป ก็เลยไม่ค่อยมีใครพูดถึงในรอบรองชนะเลิศเท่าไหร่ แต่ถ้าลงไปดูในรายละเอียดของเกมนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเห็น ชื่อหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นหนึ่งในคีย์แมนสำคัญของหลุยส์ เอนริเก้เลยและน่าจะเป็นส่วนสำคัญแม้ว่าอาจจะ ไม่ได้อยู่ในฉากหน้าครับ แต่เป็นคนคอยขับเคลื่อนทุกอย่าง จากแดนกลางขึ้นไป ที่สำคัญ key man คนนี้อายุแค่18ปีนะครับ ชื่อของเขาก็คือ เปโดร กอนซาเลส โลเปสครับหรือว่าเรียกกันสั้นๆเรียกกันง่ายๆครับ ที่เราคุ้นหูกันนะฮะ เปดรี้ครับหลุยส์ เอนริเก้บอกเห็นอะไรบางอย่างครับในตัวของเปดรี้เป็นเด็กที่พร้อมเปิดรับเรียนรู้มีความกระหายอยาก โรนัลด์ คูมันบอกว่าเด็กจำพวกแบบนี้นะฮะใครเป็นโค้ชก็พร้อมที่จะผลักดันอย่างสนับสนุน เด็กคนนี้น่าสนใจครับ ติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองสร้างความประทับใจให้กับหลุยส์ เอนริเก้อย่างรุนแรงมากๆแล้วก็หนีบมาอยู่ในชุดของลุยศึกยูโร 2020 ครั้งนี้ด้วย ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาว่าตามตรง ไม่ได้มีสื่อไหนที่ ปักหลักหรือปักธงว่าเปดรี้จะได้เป็นตัวจริงทันทีอะไรขนาดนั้นครับ แต่ได้ยินคำชมจากหลุยส์ เอนริเก้มาเยอะพอสมควร แต่ปรากฏว่ามาถึงทัวร์นาเมนต์นี้ยาวเลยครับ เป็นตัวจริงยาวๆเลยขนาด big name อย่างเตียโก้ อัลกานตาร่ายังต้องนั่งรอโอกาส หรือ คนอื่นๆครับที่สลับหมุนเวียนกันมาแต่ว่าเปดรี้เนี่ยมักจะเป็นชื่อแรกๆเสมอที่หลุยส์ เอนริเก้พยายามยัดลงไป แล้วทำได้ดีด้วยครับหากเรานึกถึงชื่อพวกของโกเก้มาโกส โยเรนเต้ เซกิบูสเกต เจโก้ อัลกานตาร่า เปดรี้เป็นนักเตะที่ โปรไฟล์เบาที่สุดเลยครับ แต่ชนะใจได้ เด็กชาวเกาะคนนี้มีอะไรที่ทำให้หลุยส์ เอนริเก้ประทับใจ น่าสนใจนะฮะ ที่ผมเรียกว่าเด็กชาวเกาะเนี่ยเพราะว่าเขาเกิดที่เตเรสเต้ครับใน เกาะเตเนริเฟนะครับก็เป็น เด็กชาวเกาะท้องถิ่นทั่วๆไปครับไม่ได้มี แต้มต่อหรือต้นทุนหรืออะไรก็ตามนะฮะ เริ่มต้นจากฟุตบอลข้างถนนตามปกติทั่วๆไปเลยครับ แล้วก็พยายามไขว่คว้าพยายาม เดินหน้าล่าฝันให้กับตัวเองนะฮะจากสโมสรท้องถิ่นก็ขยับขึ้นมาอยู่ในอะคาเดมี่ที่มันใหญ่ขึ้นนะฮะยูเวนตุสลากูน่านะครับ ซึ่งเริ่มเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ยตั้งแต่ตอนอายุ13 ปีครับ แล้วก็ฝึกปรือไปเรื่อยครับฝึกปรือไปเรื่อย จนไปเข้าตาของลาสปามัสครับ ลาสปามัสเข้ามาดึงตัวของเปดรี้เนี่ย ไปร่วมทีมในปี 2018 ครับ ยุคนั้นกุนซือก็คือเปเป้เมลครับ ที่เคยมาตกระกำลำบากกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนอยู่พักเล็กๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็การซ้อม ไม่กี่ครั้งครับชนะใจได้ทันทีถูกส่งลงในทีมชุดใหญ่เลย แล้วเปดรี้เนี่ยกลายเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของลาสปามัสนะครับเป็นคนทำประตูที่อายุน้อยที่สุดครับ ตอนนี้เขาอายุแค่16ปี9เดือน23วันเกมที่เจอกับ Sporting Gijón แค่นั้นก็เฉิดฉายแล้วครับ หลายทีม หลายแมวมอง เริ่มเข้ามา ก็ลอกก็ติก <laughs> พูดคุยต่างๆนั่นนะ แล้วกลายเป็นบาร์เซโลนาครับที่คว้าชิ้นปลามันไปได้การตกลงในรายละเอียดสัญญาเนี่ยจบตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ 2019 นะครับแต่ว่าผลของสัญญาเนี่ยมันจะมี ผลอย่างเป็นทางการก็คือซัมเมอร์ 2020 คือซื้อล่วงหน้าไว้ก่อนจองตัวล่วงหน้าไว้ก่อนเลยแล้วก็ย้ายมาร่วมทีมในปี 2020 ซึ่ง ก็ถูกเรียกขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ทันทีเหมือนกัน มีส่วนร่วมในทีมชุดใหญ่ ค่อยๆเล่นเป็นตัวสำรองบ้างเป็นตัวจริงบ้างลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง ค่อยๆโดดเด่นมาในช่วงเข้าสู่ปี 2021 นี่แหละ ทุกอย่างมันมาแบบเร็วมากครับจากบ้านเกิดมาอยู่ในสโมสรลาสปามัส เมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วนี่เองแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าตุ้มตั้มตุ้มตั้มบาร์เซโลนาเข้ามาตุ้มแล้วได้ลงเล่นให้กับสโมสรที่ยักษ์ใหญ่อย่างบาร์เซโลนา มันคือความฝันของเด็กสเปน ทั่วๆไปอยู่แล้วครับ ระหว่างนั้นครับ ปี 2018 เนี่ยก่อนที่ย้ายมาอยู่ที่คัมป์นูเนี่ยเขาเคยไปทดสอบฝีเท้ากับทางเรอัลมาดริดแต่ก็ ไม่ติดฮะ ไม่ได้ถูก คัดเลือกเข้าสู่ทีมอะไรขนาดนั้น โรนัลด์ คูมันบอกว่าเปดรี้เป็นเด็กสายเลือดใหม่ที่มีความกระหายอยากในการเรียนรู้อย่างมากครับ คือเขาใช้คำว่า เด็กจำพวกแบบนี้นะครับ ใครเป็นโค้ชก็พร้อมที่จะอยากจะผลักดันอยากสนับสนุน เพราะ มันดู ใสซื่อ ปกติธรรมดา ทำงานของตัวเองอย่างเคร่งครัดอย่างมีระเบียบวินัย คือคนประมาณแบบนี้นะครับ มักจะ ได้รับการ อุ้มชูหรือการเอ็นดู จากผู้ใหญ่ เพราะไอ้ความเป็นปกตินี่แหละครับ ไม่ได้โดดเด้งมากเกินไปไม่ได้มีท่วงท่าที่ดูแบบ ยะโสหรืออะไรต่างๆนานาแต่มาแบบ ครับพี่ ผมไม่ดีตรงไหนครับผม อยากจะดีขึ้นตรงไหนตรงจุดไหนพัฒนาได้เลยครับ เปิดรับเรียนรู้ครับ แล้วมันก็ค่อยๆเติบโตมาเรื่อยๆเขาบอกว่าเป็นความฝันมากครับ คุณไม่มีทาง ที่จะไล่ล่าความฝันได้ทุกอย่างในชีวิตตัวเองครับ แต่เปดรี้บอกว่าการได้มาเล่นในลีกสูงสุดกับสโมสรยักษ์ใหญ่แบบเนี้ย เอาเข้าจริงสมัยที่เขาอยู่ที่บ้านเกิดเตเรสเก้ในเตเนริเฟ่ ยังไม่กล้าที่จะคิดฝันเลยซ้ำไป เพราะฉะนั้นมาถึงเนี่ย มันเหมือนมีช่วงเวลาที่เขาต้องการแบบ เก็บเกี่ยวตลอดเวลา เพื่อให้ตัวเองนั้นเติบโตดีขึ้น ถ้าถามว่าเปดรี้เป็นนักเตะสไตล์ไหน เป็น box to box ที่มีพลังงานเหลือล้นครับแต่เป็น box to box ที่มีเซนส์เกมรุกดีมาก เคยฉีกเล่นออกทางกราบซ้ายก็เคยทำได้ ยืนตรงกลางคอยเป็นพึ่งงานและเติมเข้าไปในกรอบเขตโทษต่างๆทำได้ครับ ในยูโรครั้งนี้ครับเขามี pre assist คือการจ่ายบอลก่อนที่จะไปถึงคน assist เนี่ย3ครั้งครับ ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดในทีมสเปน คือเป็นคน create เป็นคนสร้างสรรค์ แล้วก็ออกบอลให้เพื่อนเข้าสู่พื้นที่อันตรายแล้วก็ assist ทำประตูอะไรก็ว่าไป ในชุดสโมสรเนี่ยโอกาสเล่นเกมรุกอาจจะน้อยหน่อยครับเพราะว่ามีโอ้ big name หลายคนเรเนลเมสซี่หรือใครก็ตามแต่เขาบอกว่านั่นแหละครับมันเป็นจุดเรียนรู้ที่ทำให้เขา อยากจะเดินรอยตามแต่ถ้าถามว่าใครเป็นนักเตะขวัญใจจริงๆเนี่ย อันเดรส อิเนียสตาครับ เจ้าตัวบอกเห็นวิธีการเล่นเห็นวิธีการตัดสินใจเห็นความ smart ครับความฉลาดหลักแหลมทุกครั้งที่บอลออกจากเท้าเนี่ย มันดูแบบ สร้างความตกตะลึงได้ทุกครั้ง เขาบอกว่า สิ่งที่อันเดรส อิเนียสตาทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่การเล่นฟุตบอลครับ แต่มันคืองานศิลปะครับ ด้วยศิลปิน ที่มี อุปกรณ์เป็นแข้งขาของตัวเองมีอุปกรณ์เป็นลูกฟุตบอล เจ๋งมากครับ แต่นั่นแหละครับการเติบโต เด็กคนนี้ก็ยังยอมรับว่าชื่นชอบอิเนียสตาครับ แต่ไม่เคยคิดอยากจะเป็นอย่างอิเนียสตานะครับ เขาจะต้องการเติบโตเพื่อ สร้างเส้นทางของตัวเองเพื่อสร้าง วิธีการหรือรูปแบบของตัวเอง อัลบาโร โมราตาเป็นหนึ่งคนที่ ชื่นชมเด็กคนนี้มากครับ เห็นครั้งแรกแบบว้าวเขาถามว่าอายุ18จริงหรือเปล่าทำไมความคิดความอ่านหรือความสุขุมหรือมันดูท่วงท่ามันดูมีประสบการณ์เหลือเกิน อัลบาโร โมราตาบอก ไอเด็กคนนี้เล่นเหมือนคนอายุสัก30 up อะ35อะไรประมาณนั้น ดูเก๋าดูนิ่งดูสุขุม แล้วทำงานแบบ เป็นระเบียบแบบแผน มีวินัยในพื้นที่ของตัวเองอย่างมาก เขาบอกเลยว่า ยังไงก็เติบโตขึ้นไปเป็นตัวหลักของทีมชาติสเปนแน่ๆ ก้าวไปถึงในระดับตำนานของทีมชาติสเปนได้เลย ทำไมจะไม่ล่ะ ในเมื่อเขามีครบทุกอย่างแบบนี้ แต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับลุยส์ เอนริเก้บอก เห็นอะไรบางอย่างครับ ในตัวของเปดรี้ เหมือนเห็นตัวเองครับ ถ้าใครจำได้เนี่ยลุยส์ เอนริเก้ก็เคย เล่นอยู่ในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ อยู่ประมาณนี้ครับ ที่ใช้พละกำลังแล้วก็มีเส้นในเกมรุกเติมขึ้นไปเอนริเก้เนี่ยเล่นตรงกลางได้เล่นริมเส้นได้ในวันที่ทีม เล่นหลัง3เป็นวิงแบ็กก็ยังได้เคยเล่นมาแล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า เห็นเด็กคนนี้แล้วมันมีความชื่นชอบขึ้นมาทันทีเพราะว่าเล่นคล้ายๆกัน แล้วมี เป็นเด็กที่มีวินัยนะครับคือสุดท้ายเนี่ย มันกลับมาที่เรื่องเดิมครับ ความที่เป็นเด็กที่พร้อมเปิดรับเรียนรู้ แล้วก็ อยากจะพัฒนาตัวเอง มีความกระหายอยากมีความทะเยอทะยาน แต่ไม่ได้แบบเยอะเกินไปนะครับไม่ได้ถึงขั้นว่ามั่นใจตัวเองสูงโต่งอีโก้จัดไม่ใช่อย่างนั้น แต่เอาละมาครับ ผมอยากโตขึ้นครับผมอยากเป็นนักเตะที่ดีขึ้นครับพี่ช่วยสอนผมหน่อย แบบนี้ครับ ทั้งโรนัลด์ คูมันทั้งหลุยส์ เอนริเก้ทั้งทุกคนที่อยู่รายล้อมครับ เลยพยายามจะอุ้มชูพยายามผลักดันขึ้นมา ซึ่งย้ำว่านี่มันแค่ จุดเริ่มต้นนะครับ อย่าลืมว่าเปดรี้เพิ่งอายุแค่18ปี ยังมี อะไรอีกหลายอย่างครับที่เขาต้องฝ่าฟันต้องเรียนรู้ต้อง รับมือกับมันนะฮะ วันนี้มันอาจจะสวยงามครับแต่วันพรุ่งนี้หรืออนาคตต่อไปมันต้องมีวันที่เป็นด่านทดสอบ ซึ่งตรงนั้นแหละครับ เราค่อยกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งว่าเปดรี้ทำได้ดีขนาดไหน แต่ถ้าดูทรงจากตอนนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า เด็กคนนี้มันมีทรงจริงฮะมันน่าสนใจจริงๆแล้วก็น่าจะเป็น ขวัญใจในอนาคตของบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมชาติสเปนได้ไม่ยาก นะครับ คิดเห็นไงบ้างกับเด็กคนนี้นะฮะเปโดร กอนซาเลส โลเปส เปดรี้นะส่งคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยนะครับว่าเดี๋ยวตามกดหัวใจให้เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยนะครับกำลังจะเข้าใกล้หลักแสนซับแล้วนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามทุกคนเลยนะครับวันนี้ไปก่อนครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะสวัสดีครับ